เมียเคยรักของพี่มากลับกลาย สุดเสียดายไม่ช่อชบาไพร ใจเอ๋ยใจของเจ้าช่างแปรเปลี่ยน พี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีเมียพี่จะเปลี่ยนใจ สุดเสียดาย เสียดายตรงไหนวะ ไม่เสียดาย หายหิวแล้ว
ใช้อุปกรณ์สิไปหาหวาย ใส่ได้ยังแน่
นี่เด้มีด
ใส่ ไอ้มีด เอาหวายมาออมใส่แล้ว
เออมาเลี้ยงออม แซ่บคักกันตัว
ผมอำลำ
ขมอำลำนี่เลยฮะ
อ๋อ มาได้ไสครับ
มาจากพูดครับ
สิไปไสครับ
ไปพี่เราพี่
โอ้ยฟ้าไปซะครับมาแต่ปูนสิไปพี่ว่าซะ
เอาแล้วเราบ่
โอ้ กันเดินไปเลย ไปหาแถวป่าพุ่นน่ะ เพิ่นว่าจะจัก4-5ต้นพุ่นน่ะ เอามาหน่อยแท้ เอาไกลๆก่อนเอาไกลๆอันนั้นเอาไว้ให้โจรมันหม่นบาดเอาตัว มีน้ำ เวลามันคาดมามันก็บาดเอาครับ ว่าได้อีดาบยาวมาเนาะอีดาบยาวมาตัดปลายไว้ออก นี่ก็เป็นช่วงแรงนะครับ ช่วงมืดช่วงค่ำหากินแรงกินง่าย ประมาณว่าหาโมงแรงนะครับ สาดแต่นะครับเนาะ ปลาเป็นขอพ่อได้หาผักหาหญ้ากินครับ
นี่เด้เห็นแล้ว สวัสดีครับ
ฝีมือครับหวาย สังเกตเบิ่งหวายแถวนี้หวายเครือนะครับเนาะ
มันบ่แม่นหวายต้นคือบ้าน
มันแม่นหวายต้นหวายขาวหวายแดงคือแถว สกลนครนครพนมนะครับ
เอาไปแกงครับ
อันนี้เป็นหวายเครือหวายเข้าไปสารนะหวายลิง น้ำกักขนาด มีคนไทยสกลมันมีความชำนาญในการ มีดปัดสั่นโพดว่าจริงๆมันมาสิเอามือหวดเอาเลย
ไม่หูดก็เจ็บแล้วเนาะ
แม่นวันพระแล้วว่าสิเอามือหวดเอาน้ำหวายทำไมวะ
ของอันนี้ หวายกับรสชาติบ่คือกันเด้หวายต้นกับหวายเครือ บ่คือกัน หวายต้นกับรสชาติอีกแบบนึงเอา
เธอก็ยังว่าเอามือหวดเอาก็ได้อยู่
เจ็บแหละ
อ๋อเจ็บบ่โอ้ญาติเจ็บอยู่เลย
เอามีดไว้ก่อนนะ
อีดาบยาว นั่นแค่บักเตี้ย ทำการตัดไปเรื่อยนะครับ
มีหวายเครือเขาเอาไปไว้เอ็ด
เอาใส่จักไปสาร
ไว้จักไว้สาร สองแล้ว เบิ่งยอดมันก่อนนี่ยอดกำลังแทงแสดงว่ายอดกำลังมีอ่อนอ่อนอ่อนมีคนมาตัดมาแล้ว มีคนตัดแล้ว
เอาทางออกแล้ว หาตัดไปเลยครับ
ของหายากมันก็
นี่ก็ได้สองยอดแล้วครับ ของหากินยากครับมันหากินง่ายๆเลยครับ ได้สองยอดแล้ว ถามแล้ว
สีแล้ว
ตัดไปเลยครับ ไปซอยคันเฮ็ด ทำการปอกน้ำมันออกครับขูดออกก่อนเท่านั้น
สำรวจน้ำไว้คือ
ภาษาหลอกน้ำไว้ซื่อ อันแม่นตะกี้นี่เอามือหลูดเอาซื่อหรอกนี่
โอ้ยตอนนี้บ่ค่อยสบาย
ตอนนี้เฮ็ดบ่ได้แล้ว แต่ก็เอามือหลอกเอาเลยครับ
เอามือลอกเอา
เอามือหวดน้ำมาเลย
นั่น ดึงออกก็ได้โอ้ยแต่ว่าอย่าดึงเถอะ
เอาเมียดละดี
เดี๋ยวมันจะเจ็บ
ปอกก่อนครับปอกก่อนกันเทเอาเข้าไปในฐานนะครับ เดี๋ยวใส่แกงก็ลอกออกจักหน่อยก่อน
โอ้ย
นี่เบิ่ง
อ่อนเลยเนี่ย นี่อ่อนเลยเนี่ย
ใหญ่มันพักเด้อ
เลือดก็เต็มอยู่ ได้แล้ว
ไปเลยครับ เดี๋ยวทำการปอกไปเลยครับณที่ตั้งมัน ก็ได้พอสมควรนั่นแหละมาจักหน่อยก็เอากลับแล้วไปเฮ็ดแล่น
ต้องไปเอ็ดแล่นอีก
ติดตามต่อไปครับ
ขึ้นหลายอันครับ
คนมีเสน่ห์หลายตัวดี ดีกว่าหน่อยตัว
เดี๋ยวจะกลับฐานนะครับฝนตกแล้วพี่น้อง ขออนุญาตกลับไปเฮ็ดแล่นก่อนเด้อ อันนี้ไว้ก่อนครับหลังจากมาแล้วผมก็มาเฮ็ดมันเป็นชิ้นหน่อยๆก่อนนะ นี่มืออาชีพเพียงครับ
มา โอ้โหไปเลย
มาเลยอีกแล้ว
ออกเครือออกใบแล้วครับไม่ว่าก็ขมคือเก่าแล้ววะ
เออผมก็อำลำคือเขา
ขมอำลำคือเก่า
พอดีเหนียวเหนียวเลยไหม
เป็นสมุนไพรเป็นสมุนไพร
เนื้อแซ่บเนื้อแซ่บ พอกินของผมแล้วมันจะ ทำให้เราเจริญอาหารเราสามารถกินกับข้าวได้เยอะ
ซับมีแล้วครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง แต่ว่าขมคือเก่าครับรับประกันความขมมันนะ ใส่ผง
ห้วยคือใส่เบิ้ลถุงไหม
ใส่เบิดถุงอีหลีตัวเดียวพริก
อ้าวบ่แม่นบ่ ผสมนะครับ
มีพริกแห้งอะไรยังเนี่ย
พริกแห้งครับ ครับ หอมแดงดิ
แห้งหอมแดง
หอมแดงกำลังปอกอยู่ใส่หลายหอมหลาย
นี่เป็น การ
ห้วย
ทำเครื่องออมครับผมขั้นตอน
กระเทียมครับกระเทียม
เฮ็ดพริกแกง
ใส่เบิด
ทำไปเลยครับ
บ่ปอกเปลือกจักหน่อยบ่
ทำไปมันแบบออกเองมันแบบเปลือก
ฟันดีครับกัด
ว่าซิมแต่บอกพริกนี่นะครับมัน
เดี๋ยวเขาสิว่าบ่เป็นตาอยากเลยล่ะ โอ้ยอุตส่าห์สูตรโบราณบ้าน
รอชมการตำเครื่องต่อไปครับว่าสิเดียวครับว่าไอ้น้ำตาไหลไปเดี๋ยวความซาบซึ้งครับ ในเมนูมื้อนี้
หอมครับ
โอ้
หอม
แสบตาครับ ว่าแต่ซาบซึ้งครับ
เว้นหอมหอมเลย
โอ้ย
หลาย
ว่าแต่ซาบซึ้งโดยอาหารครับ
ใส่หอมหลายแซ่บหลาย แซ่บตาหลาย
สิได้กินมันเนาะบ่ดีเนาะว่าแต่เนาะโอ้ย
เอากินน้ำเนี่ยเห็นว่าอะไรเฮ็ดงานอยู่
ลวกแต่ก็ล้น อันนี้ก็เป็นเรื่องครับหลังจากไปตัดไว้มาแล้วเพิ่นก็ เอาเลี่ยนเวียดประวานไปลักกินไข่ไก่เพิ่นจับได้พอดีนะ ลักกินไข่ไก่ชาวบ้านเขาตีมาให้นะ
ที่ว่าเราบ่เฮ็ดงานบ่มีงานเฮ็ดได้ แต่ทางความเป็นจริงเราก็ เฮ็ดงานตลอด
สะอาดครับ
ถ้าหลายต้น
เริ่มทำความสะอาด
ก็สีกัน ได้
โดยเชฟมุกดาหารครับ
เรื่อง
เนื้อมันจะอยู่ส่วนหางครับหลาย เพราะว่าบางตัน
เอาไปต้น บ่มีแมงลัก
ทำการชำแหละครับ
บ่มีผักอีตู่ ครับพี่ เอาใบผักขะแยงไปหนึ่งพี่ เดี๋ยวลองดู
สับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรารอดูชมขั้นตอนต่อไปครับ เอามา ย่างยักน้อยครับก่อนที่ออม สูตรทางมุกดาหารนะครับเนาะ แล้วก็เอามาย่าง
สูตรมุกดาหารผสมกับสูตรสกลนครครับ
มุกดาหารกับสูตรไทยสกลครับ แต่รอบต่อไปครับ สับไปเรื่อยๆครับ
มึงซับขาเด็กน้อยบ่
ก็ต่อไป
ใจนางไปน้ำใส่แลนไป
ใ
ใจนาง
ส่หน้าลงไปครับ
ใส่เครื่องไป
ตามด้วยเครื่องครับ
โอ้พริกหลายเถอะวะ
บึ้มลงไปครับ ยังบ่ทันได้เครื่องยังบ่ทันได้เครื่องโคกอยู่
มันสิกินได้เลย
โอ้
พอแล้วมั้ง
สูตรไทยสกลกับมุกดาหารครับ รอให้มันเดือดครับ
ปนกัน
ขั้นตอนต่อไปรอให้มันเดือด
พัก
เลยเดี๋ยว
ตามด้วยหวายครับ
มันสิบ่น่ะ
ตามด้วยหวายลงไปเรียบร้อย มันให้รสชาติมันอำลำได้หมอ
ลำ
โอ้ย
กันส้มกันต่อไปพี่น้องกันนะ
เอาข้าวเบื่อปะ
ตักกันมาพี่น้องคนเมืองเนี่ย ไอ้สูตร ไปเรื่อยๆครับคนว่า เติมปลาแดกลงไปครับ หาปลาแดกคือน้ำปลาแดก
นั่นแหละอมก็ต้อง
แคบก็น้ำปลาแดกนี่นะครับ
ใส่ปลาแดกครับผม
หอมแล้วครับหอมแล้ว ใส่ใบมะกรูดครับเครื่องหอมนะ คนไปครับคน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 
ผมบักเล็กเลย
พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟโอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว
ผมมาลำ
เอา
ซิมเด้อ
ไข่ป่ามานอนกับไข่ตัวเมียเนี่ย
แซ่บไม่ได้ขมเท่าไหร่
ชิมตอนไหมแม่ล่ะ ชิมพี่น้องเมื่อตอนหวาย
เอาตอนยังตอนเล่นตอนไว้
เอา
อันนี้ตอนเล่น เออ
<laughs> ลวกปาก
ไม่กระห้อนเนาะ
เอาไว้ทำการกินครับเอาไว้ครับ มาเด้อมาเด้อมากินครับ